รถลำเลียงพลทหารราบ ไอ ซี วี หรือ Infantry Carrier Vehicle รถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยางสำหรับทหารราบ เป็นรถรบหุ้มเกราะที่ออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์หลักเพื่อขนส่งหมู่ทหารราบเข้าสู่สนามรบ รวมถึงติดอาวุธด้วยปืนกลขนาดหนักแบบรวมหรือแบบประกอบเองขนาดลำกล้องตั้งแต่ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร โดยส่วนมากจะมีการติดตั้งปืนกลหนักอย่าง เอ็ม ทู Browning ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และบางครั้งมีทั้งปืนใหญ่หรือเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังอีกด้วย รถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยางโดยทั่วไปเป็นเพียงยานพาหนะขนส่งที่ติดอาวุธเฉพาะเพื่อป้องกันตนเองและไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ด้วยตัวเองเป็นหลัก รวมถึงมีช่องด้านข้างสำหรับให้ทหารราบใช้ยิงโดยอาวุธส่วนตัวขณะอยู่บนรถได้รับการออกแบบให้มีความคล่องตัวมากกว่ารถถังและรถลำเลียงพลแบบล้อสายพานรวมถึงยังเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก รถลำเลียงพลทหาร ไอ ซี วี ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากกองทัพทั่วโลก เนื่องจากกองทัพมีความต้องการยานพาหนะที่สามารถป้องกันตัวเองได้ มีราคาถูก ขนส่งได้ และบำรุงรักษาง่าย ทำให้บทบาทของมันเป็นที่นิยมอย่างมาก และมีความต้องการสูง โดยกองทัพไทยมีประจำการรถลำเลียงพลทหาร เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่สุดในกองทัพสหรัฐผ่านทุกสมรภูมิรบมากมายในตะวันออกกลาง และหากมาลองเปรียบเทียบประสิทธิภาพยานยนต์ลำเลียงพลหุ้มเกราะของเพื่อนบ้าน กัมพูชามีประจำการ BTR-60PB ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพ และยังผ่านทุกสมรภูมิรบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกหนึ่งรุ่นที่มีการนิยมใช้งานมีการผลิตไปมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คัน โดยคลิปนี้เราจะพาไปดูยานยนต์ลำเลียงพลหุ้มเกราะ BTR-60PB ของรัสเซียประจำการในกัมพูชา และ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker ของสหรัฐประจำการกองทัพไทย รุ่นไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ช่วงท้ายคลิปจะมีการเปรียบเทียบตารางให้เห็นกัน ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะทหารราบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker ขนาด แปดคูณแปด Stryker ถือกำเนิดขึ้นในฐานะกลุ่มยานยนต์ที่ประกอบขึ้นเป็นกำลังหลักของกองพลรบขนาดกลาง บี ซี ที รุ่นใหม่ ซึ่งจะสร้างความสมดุลระหว่างกองพลรบหุ้มเกราะและกองพลรบทหารราบ กองทัพได้จัดการแข่งขันรถหุ้มเกราะเพื่อเลือกรถหุ้มเกราะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยในปี สองพัน กองทัพได้เลือก แอล เอ วี ทรี ที่นำเสนอโดย จี ดี แอล เอส และ General Motors Defense กองทัพได้ตั้งชื่อกลุ่มยานยนต์นี้ว่า Stryker เป็นการร่วมกันพัฒนาระหว่างแคนาดาและสหรัฐอเมริกา โดยการผลิตภายใต้บริษัท General Dynamics Land System เริ่มเข้าประจำการในกองทัพบกสหรัฐเมื่อปี สองพันสอง โดยสมรภูมิแรกของ Stryker ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสาม จำนวน สามร้อยสิบเอ็ด คัน ถูกนำไปใช้ในสงครามอิรัก ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งดีและไม่ดี เนื่องจากไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการรบแนวหน้า รถยนต์เหล่านี้จึงถูกนำไปใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบ ทางบริษัท General Dynamics จึงนำประสบการณ์จากการสู้รบทุกสมรภูมิในตะวันออกกลาง มาพัฒนาปรับเปลี่ยนเจ้า Stryker อยู่ตลอด ซึ่งช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา Stryker ได้รับการอัปเกรดความสามารถในการเอาตัวรอดหลายแบบ และได้รับการติดตั้งชุดอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อการปรับปรุงความสามารถของยานพาหนะในการต้านทานการโจมตี กองทัพบกสหรัฐมีแผนที่จะปรับปรุงกองยาน Stryker โดยการนำระบบกันสั่นสะเทือนกึ่ง active ที่ได้รับการปรับปรุงมาใช้ การปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวถังรถให้มีโครงสร้างรูปตัว วี ตื้นๆ เพื่อป้องกันอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี รวมถึงเกราะเพิ่มเติมสำหรับด้านข้าง ช่องระบายอากาศที่ออกแบบใหม่เพื่อลดช่องว่างในเกราะ ที่นั่งดูดซับแรงระเบิดและทนต่อทุ่นระเบิด อย่างรถที่ไม่ติดไฟ การอัปเกรดอาวุธปืนด้วยระบบออโต้ที่ช่วยสามารถยิงได้ในขณะเคลื่อนที่ ระบบจ่ายไฟ Solid State ใหม่และบัสข้อมูล รวมถึงการปรับปรุงระบบยานยนต์เพื่อรองรับน้ำหนักรวมของรถที่มากขึ้น หนึ่งในสี่ ตัวถังแบบตัว V ที่อัปเกรดแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดอุปกรณ์รับรู้สถานการณ์ Stryshield ใหม่ ซึ่งจะแก้ไขการอัปเกรดเหล่านี้หลายๆรายการ เหล็กเกราะ เอ ที ไอ ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม ไอ แอล ของบริษัท Allegheny Technology ถูกกำหนดให้เป็นแผ่นเกราะหลักสำหรับ Stryshield ในปี สองพันแปด การอัปเกรดที่นำบทเรียนที่เรียนรู้มาจากการสู้รบในอัฟกานิสถานมาปรับใช้เรียกว่า แอล เอ วี เอช เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker ในปัจจุบันมีประสิทธิภาพสูงอันดับต้นๆของยานลำเลียงพล ออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างการป้องกัน พลังยิง ความคล่องตัว และอุปกรณ์การมองเห็นขั้นสูง ในแง่ของการป้องกัน ตัวถังของ Stryker ทำจากเหล็กที่มีความแข็งสูง ซึ่งช่วยป้องกันการยิงด้วยอาวุธขนาดเล็ก สะเก็ดปืนใหญ่ และอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี ได้ นอกจากนี้ยังสามารถเสริมเกราะเซรามิกเพิ่มเติมที่เรียกว่าเกราะแผ่นด้วยขนาด สิบสี่จุดห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานต่อแรงระเบิดจรวด อาร์ พี จี ยานรบนี้ยังมาพร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และการป้องกันสารกัมมันตรังสีจากนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี ช่วยให้รอดชีวิตในสภาวะการสู้รบต่างๆได้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker มีมูลค่า สี่ล้านเก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท สเปคโดยรวมของ Stryker มีขนาดความยาว หก เมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตร ความกว้าง สอง เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ความสูง สอง เมตร หกสิบสี่ เซนติเมตร ใช้พลประจำการ สอง นาย รองรับผู้โดยสาร เก้า คน ติดตั้งเครื่องยนต์ Caterpillar ซี เจ็ด ให้พละกำลัง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สองร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยทำการ ห้าร้อย กิโลเมตร ติดตั้งปืนกลหนัก เอ็ม ทู Browning ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิด Mark สิบเก้า ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร รองรับป้อมปืนขนาด Mark สี่สิบสี่ Bushmaster สอง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และป้อมปืน เอ็ม หกสิบแปด เอ สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โดยล่าสุด เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker ที่ใกล้ปลดประจำการของสหรัฐ ได้บริจาคให้กับกองทัพยูเครนในการสู้รบกับรัสเซีย ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะทหารราบสะเทินน้ำสะเทินบก BTR หกสิบ พี บี เป็นยานพาหนะคันแรกในซีรีส์รถลำเลียงพลหุ้มเกราะแปดล้อของโซเวียต รถหุ้มเกราะแบบคลาสสิกของโซเวียตมักจะปรากฏในภาพยนตร์ของกองทัพยุคสงครามก่อนๆเกือบทุกเรื่อง มีความสง่างามและถือเป็นรถบุกเบิกในสมัยนั้น ได้รับการพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อมาแทนที่ บี ที อาร์ หนึ่งห้าสอง และเปิดตัวต่อสายตาชนครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บี ที อาร์ หนึ่งห้าสอง และ บี ที อาร์ สี่สิบ ซึ่งเป็นรถลำเลียงพลสองคันแรกที่โซเวียตผลิตขึ้นจำนวนมาก เป็นช่วงพัฒนาขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มันมอบประสบการณ์ที่มีประโยชน์ให้กับกองทัพโซเวียต โดยรถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยาง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะได้รับการออกแบบมา แต่ก็ไม่เหมาะกับความต้องการของกองทัพโซเวียต เนื่องจากไม่มีหลังคา โดยรุ่นหลังที่มีการพัฒนาให้มีหลังคา เรียกว่า บี ที อาร์ หนึ่งห้าสอง เค และ บี ที อาร์ สี่สิบ บี บี ที อาร์ หกสิบ มีการจัดวางล้อ แปดคูณแปด โดยมีเพลาสีเพลาที่มีระยะห่างเท่ากันตามฐาน และขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าสองคู่ ล้อของรถลำเลียงพลหุ้มเกราะติดตั้งด้วยล้อยางกันกระสุนแบบระยะพิษเดียวกันขนาด สิบสามถึงสิบแปด นิ้ว และมีระบบควบคุมแรงดันอากาศกลางโดยคอมเพรสเซอร์สองตัว สิ่งนี้สามารถใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการข้ามประเทศที่มีภูมิอากาศที่แตกต่างกัน ระบบกันสั่นสะเทือนของล้อทั้งหมดเป็นแบบแยกอิสระ ในกรณีที่มีล้อบางส่วนเสียหายหลุดออกไป บี ที อาร์ หกสิบ จะยังสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้โดยไม่มีล้อไม่เกินสองล้อ สามารถบรรทุกทหารที่ติดอาวุธครบมือได้ สิบหก นาย แต่ใน BTR หกสิบ พี บี จำนวนฐานที่บรรทุกได้ลดลงเหลือ สิบสี่ นาย เนื่องจาก BTR หกสิบ พี รุ่นก่อนไม่มีหลังคาจึงคลุมด้วยผ้าใบกันน้ำ นอกจากนี้ BTR หกสิบ ทุกรุ่นยังมีช่องยิง สาม ช่องที่ด้านข้างแต่ละด้านของตัวถัง เพื่อให้ฐานราบที่ขนส่งมาสามารถยิงใส่ศัตรูโดยอาวุธส่วนตัวได้ เกราะของ BTR หกสิบ มีขนาด ห้าถึงเก้า มิลลิเมตร ส่วนเกราะของป้อมปืนมีขนาด เจ็ด มิลลิเมตร BTR หกสิบ ถือเป็นการออกแบบที่ปฏิวัติวงการสำหรับยุคนั้น ออกแบบและผลิตโดยกอคอฟสกี้ ออโตโมบิลนีซาวอตในสมัยสหภาพโซเวียต มีจำนวนการสร้างมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คัน สเปคโดยรวม BTR หกสิบ มีขนาดความยาว เจ็ด เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร ความกว้าง สอง เมตร แปดสิบสอง เซนติเมตร ความสูง สอง เมตร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร มีพลประจำการ สอง นาย รองรับผู้โดยสาร สิบสี่ คน ติดตั้งเครื่องยนต์ จี เอ แซด สี่เก้า บี หก สูบ สอง เครื่องยนต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังรวม สอง เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ ทำความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุเชื้อเพลิง สองร้อยเก้าสิบ ลิตร พิสัยทำการ ห้าร้อย กิโลเมตร ติดตั้งปืนกลหนัก เค พี วี ที ขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร รองรับปืนกลคู่ พี เค ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร BTR หกสิบ ถือเป็นรุ่นที่มีการนิยมมากที่สุด มีประจำการเกือบทุกกองทัพ แม้แต่ประเทศคู่ขัดแย้ง อย่างสหรัฐ อิสราเอล ตุรกี ก็ยังมีเจ้ารุ่นนี้ สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ